วิธีก็อปสี วิธีก๊อปสีพวกนี้นะครับ อย่างแรกเลยให้ทุกคน กดที่สีตรงนี้นะ มันจะขึ้นหน้าอย่างนี้ใช่ไหม หรือบางคนอาจจะเป็นหน้าแบบย่อๆ แล้วแต่ของบางคนเลยนะครับ ให้ทุกคนกดตรงที่เป็นรูปแบบดินสอเหมือนแบบดูสีตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยกดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ให้เรากดค้างแล้วก็ลากสี กว่าด้านบนมันจะเป็นสีที่เราต้องการนะ นี่สีดำสมมติว่าผมจะเลือกสีดำแป๊บนึง ผมเผลอออกไปเมื่อกี้นิดนึง อันนี้ นี่แล้วก็เห็นตรงนี้ไหม มันก็ขึ้นสีดำแล้ว แล้วถ้าผมจะเลือกสีแดงดูนี่นะ แล้วก็ลากไปลากไป ถ้ากดมันจะหายนะครับ จากนั้นก็ปล่อย นี่ได้แล้วนะครับ ก็วิธีการก๊อปสี ก็ง่ายมาก นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมฮะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ